สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับสภาพทีมที่มาใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีผู้เล่นเก่าครับนั่นก็คือคิงอะคิงมองด้านนอกอีกแล้ว <laughs> เหมือนคิดถึงเพื่อนเก่า โอเคครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับโปเกมอนครับอีกประมาณ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใน Max Raid อีก 1 ตัวครับสำหรับที่นี่นะฮะเราต้องการสมาชิกใหม่เพิ่มนะครับ มีบริเวณน่าจะก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนอกครับลูปลากูนนะฮะทั้งหมด 2 ที่นะฮะเดี๋ยวเรามาจับตรง raid boss แถวๆนั้นแล้วกันนะครับ raid boss อ่ะไปทุกคนอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ ผมยังไม่เคยสิ้นหวังเลยครับ ถ้าเกิดโปเกมอนตายแล้วตัวอะไรจะมาแบกครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ เรื่องเลเวลเดี๋ยวเราปั๊มกันได้ไม่มีปัญหานะครับ คือไอ้รอบ part ก่อนเนี่ยคือมันลืมจริงๆว่าไอ้เก็บเห็ดเนี่ย มันไปเจอ บังคับ battle อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะแล้วผมจะสุ่มมอนยังไงอะ ถ้ามันออกมาขนาดนี้เนี่ย แปลว่ามันต้องมีพวกเบ็ดตกปลาป่ะ หาดูก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะเก็บนี้แล้วกัน ถ้าเจอก็เก็บไว้ครับเพื่อมันฟรี <laughs> เพื่อมันฟรีพูดตรงๆนะตอนนี้ผมหลงแล้วอะ <laughs> เฮ้ยนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตกปลาตกปลาตกปลาเดี๋ยว เก็บกันก่อน มา นี่ มา เอาล่ะ เดี๋ยวผมเอาอะไรขึ้นวะเอาคิงขึ้นปะ ออก ดัดดาครับ คือ เอาล่ะเราไม่มีทางเลือกแล้วมันอาจจะเก่งก็ได้เนอะ มา ขยะโลกนี้กับโลกนู้นมันไม่เหมือนกัน แต่ครับ Quick Ball Magic Room ครับ item ไม่มีผล เอาล่ะผมจะทำยังไงกับมันดีวะเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุหินนะครับเอ้ยเรามีหลับอยู่นะฮะเดี๋ยว Super Fang ได้ เปลี่ยนเป็นเซนคูครับแต่หลายคนบอกเฮ้ยเซนคูเหมาะดีจริงๆก็เหมาะเพราะผมมันไอ้นี่ไงแบบมันจะงอยออกมา เซนคู งั้นเริ่มจากตัดเรื่องเลยครับ Super Fang โอ้ Flare Blitz เหรอ นี่แพ้อะไรวะ อ๋อไม่โอเคโอเคไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่มี recoil ด้วย อ่ะตัดเลือดครับ นี่แน่ โอเคเลือดเหลืองครับเดี๋ยวเราทำการหลับมันนะครับ รอบไทม์ โอเคมา recharge หนึ่ง turn ถ้าเกิด โอเคโอเค นึกว่าไม่โดนเดี๋ยวเราก็จะมีใช้ฟรีอีกทีหนึ่งได้อ่ะ Ultra Ball ครับถ้าไม่ได้ต้องใช้Dusk Ball เอา1ครับ2ครับ3ครับ เรียบร้อยครับดัดดาครับ มาเป็นความหมายให้กับทีมหน่อยฮะ ยังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดผมจับตรงนี้ครบ3ตัวแล้วว่าจะไปเลเวลนะครับ เอาละครับ มาดูครับว่าดาด้าตัวนี้ครับมีชื่อว่าอะไรครับ ออก ชิโนบุครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ชิโนบุครับ ปรนำของเหล่าผู้ครับ มาดูกันที่ความสามารถนะครับ โอ้ย โอ้ย ของนี่มัน ลาทัสโอฟนี่นะ มันเป็นของเพาเกียนะครับ Ability Levitate เยี่ยมมากครับ หลบการโจมตีธาตุดินได้ แถมแพ้ดินด้วยนะครับ เหมือนมันบินอยู่ก็เจ๋งเลย สแตทตีกายภาพนะครับ ได้อยู่มั้ง ต่อไปเราออกมาด้านนอกนะครับ ไปตรงที่ลากูนน่าจะตรงนี้นะครับ แหม อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น มาออกมาด้านนอกนะฮะ ใช่ป่าวะ อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เอาละ ในถ้ำเหลือกี่อัน เหลืออยู่2อันนะฮะ ถ้าเก็บครบก็ยอดเยี่ยมฮะ ผมก็จะได้ไม่ต้องอะไร นี่ไงทางนี้ ทางไปลากูนครับ โว้ยเอ้ยเอ้ย ฟินี่ เอนตี้ เออนี่ อ้าว จริงๆเหลืออีกตัวหนึ่งนะ เก็บไม่ครบเลยก็ได้นะเนี่ย จะให้มันฟรี แต่มาอยู่ตรงไหนนี่ก็เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน ผมไม่เคยเก็บด้วยสิ ครับ มาที่หลุมลากูนครับ โอเคเนียน เซราโอรา เอาล่ะ ตรงกลางน้ำดีกว่า ตรงเกาะ มอนน่าจะโหด ตรงนี้มันมีพวกบอสป่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปเยอะ ไม่มีแฮะ <laughs> ไม่มีเลยอ่ะ เอามา จับตรงนี้ครับ มา เอาละ ออก ว้าว เอาละ มีลุ้นอยู่บ้างนะ มีร่างพัฒนา เลเวล 60 ครับ ควิกบอลครับ มาครับ คูมี่ 1 ไอซ์บีม แข็งง่ายๆเลยเหรอ กลับมาคิง เด็กดื้อนะเราอะฮะ มาแข่งรุ่นพี่ได้ยังไงกัน โอ้ ทันเดอร์โบล โอ้ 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 ท่าดีนี่ ตัดเลือดก่อนเลย เร็วกว่าครับซินคู นี่นี่ ลงไปครับเลือดเหลือง ทันเดอร์โบล ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หลับไปซะ โดนเปล่า 70% โดน <laughs> ใช่ว่า 70% ป่าวะ หน้า 70 นะ โอเคยอดเยี่ยมมากครับ 60% 60% เอง มาปาเลยฮะ ไป นี้ต้องติดแล้ว จะเรื่องมากก็พอ ติด โอเคครับ ได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ คัตเตอร์ใบไม้ คิง 71เอาละ โปเกมอนมังกรครับ เหมือนที่มันเคยเป็นเอาละโปเกมอนตัวผู้ครับมาชื่อครับ ไปครับ โปเกมอนมังกรอีกแล้วเนี่ย ออกเลยครับ อิโนสุเกะครับจากคิเมซุโนะยาบะครับเอาละครบ เอาละเอาไปก็หา raid boss สักตัวหนึ่งนะฮะใกล้ๆตรงไหนวะ จริงๆในถ้ำก็ไม่มีเลยเนี่ยงั้นเราดูกันที่นี่ก่อนครับอิโนสุเกะครับ เดี๋ยวไปฮิวด้วย อิโนสุเกะโปเกมอนมังกรครับ Water Compaction Move ดีครับเป็น Move สายเวทที่ดี มีทั้ง Ice Beam Thunderbolt ด้วย อย่าเข้าโดโจก่อนนะครับไปเติมเลือดนะฮะ เอ๊ะใกล้ๆนี้มีนี่หว่าไปนู่นก่อน ไม่น่าโดนอะไรมั้งเพราะว่าตอนเราสู้แม็กเรดมันไม่เกี่ยวกับเลือดที่เกี่ยวกับในปาร์ตี้อ่ะเอาละ เฮงเฮงเฮง ออก <laughs> มันกินหิน ก็ต้องเอาแล้ววะ โปเกมอนไฟฟ้า เหล็ก อย่างนี้ก็แพ้ดินเลยนะ ใครมีธาตุดินบ้างต้องเอาชิโนบุสู้นะครับเพราะว่าชิโนบุ มีท่าโจมตีธาตุไฟแล้วก็ตีแรงได้อยู่ มาชิโนบุครับรอบนี้ เพราะว่าตัวของคิง <laughs> มันตีได้เต็มที่ก็แค่เท่าเดียวอ่ะ กินหิน มันหาหินได้อยู่หรอกนะ อย่าคงหาแล้วกัน ไปครับแม็กแฟร์ครับดูนะ ใครมันใช้เซตมูฟวะคนหนึ่ง แม็กแฟร์ครับ แตก ทีนี้นี่กี่ดาว5ดาวเหรอ จริงไหมเนี่ยนี่5ดาว เปิดแดดครับเปิดแดด โล่3โอเคก็น้อยอยู่นะ ปลายบิทครับสวยครับโอ้โห ใช้แดดให้เป็นประโยชน์ ดากอนดาร์ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับแต่เจาะได้แค่1ครับถึงจะมีอีกลูกนึงก็เถอะ โอ้โหเป็นหินอยู่ ที่หายแล้วรอบหน้าอาจจะต้องระวังนิดหน่อยแล้วล่ะแม็กแฟร์ครับ มันกด set move 2คนเลยเหรอเฮ้ยสนใจการตีเลยดิ ผมไม่คุ้มว่ะไม่คุ้มจริงจังเลย ฟลายบิทสวย เยี่ยมเยี่ยม มีเกาะเพิ่มไหม มีเกาะเพิ่มครับ โอเคเธอหน้าเราได้เจาะอีก2จะไป debuff เขาโอ้โหเอซิด ลดดีอีกเจริญพรอ่ะแม็กแฟร์ครับ เอาล่ะฝากด้วยฝากด้วย ฟลายบิท เอ้ยอีก2ตัวมันตีไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ช่วยตีนี่จบเลยเนี่ยโอ้โหเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวแล้วลดดีไปแล้วเนี่ย เยี่ยมสวย อ๋อ มันเป็นเหล็กนี่หว่ามังกรตีเหล็กไม่เข้า ท่าพืชครับโอ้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 โหนี่มีฟิลพืชเลยเนี่ย ลดอีกครับลด speed โอ้ยโอ้โหทำเลือดตอมโทร สวยอยู่นะเองบัฟมาเพื่อแค่นี้นะ เอาละจับครับ ไปครับโปเกมอนครับโอเค สบายสบายครับ เกือบแตกอยู่เหมือนกัน ได้เลยเอ่ย กิกาซัม แฟรี่เมมโมรี่มีบอลให้ด้วย เอาละครับมาครับออกชื่ออะไร ชื่อ โกคู UI อ๋อคือเป็นร่าง UI เลยเหรอ เดี๋ยวนั้นมันจะมีโกคูกับโกคู UI ด้วยนะเอางั้นเดี๋ยวผมลบชื่อ โกคูออกอีกชื่อหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีร่างพัฒนาเดี๋ยวพอเปลี่ยนรูปเนี่ย มันจะกลายเป็นโกคู UI <laughs> แล้วกันนะเติมให้แล้วกันครับโกคู UI UI นี่คือ Ultra Instinct หลบได้ทุกอย่าง แต่มันจะหลบหินผมไหมเนี่ยผมจะหาหินได้หรือเปล่าต่อไปเนี่ยผมต้องหาหินนะครับ ต้องหาหิน เดี๋ยวนะผมไปหาก่อนเอาไอ้เนี่ยดิกด้านะครับเอาดิกด้าให้ครบก่อนดีกว่า เผื่อจะได้อีกตัวหนึ่งเพิ่มนะ นี่ไงอีกตรงนึงเจอแล้วเจอแล้ว ครบแล้วครับ เย้มากลับมาตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปยื่นเขาก่อนนะครับว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โหเพิ่งมีเสานี่เหรอเนี่ย มา ครบแล้ว อะไร เนียส อันนี้เนียสอะไรเนียสจริงๆป่ะ มูแลนอ้าว ซ้ำอ่ะ <laughs> นี่มันกิลกาเมช เอาไงดีอ่ะเอางี้งั้นเดี๋ยวผมไปจับเพิ่มเอาก็ได้ ถือว่าเป็นส่วนนั้นแล้วกันนะครับ รีลีสมูแลนออกไปนะครับอย่าไปจับอีกหนึ่งตัวโอ้วันนี้แบบจับหนักเลยอะ <laughs> จับหนักๆเลย เอ้ยนี่ก็ได้โอ้ยโอ้ยหายชนป่า อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ ดีนะ ฟิลเลยวะเนี่ย มิสตี้เหรอ เดี๋ยวกันไม่งั้นเดี๋ยวผมใช้ท่าหลับไม่ได้งั้นไปอีกด้านหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ติดสถานะ มาอันนี้ก็ได้ไหม ง่ายๆ มีมูแลนด้วย ไม่งั้นเอาของโปเกมอนแถวๆนี้มาให้นี่หว่า ตรงนั้นมา ออก ว้าว เฮ้ยมันออกด้านนี่อ่ะ แต่เอาเถอะ เอาก็เอาวะ เพราะว่ามันก็อยู่ในหญ้าจริงอันเนี้ยอ่ะควิกบอลครับ งั้นเราตอนที่เราเจอมันก็เจอในหญ้าเหรอ ตอนที่ผมบอกว่าเหมือนมันชนตัว อ้าวเรียบร้อยครับเข้าง่ายๆครับคูซิกิดาเนะฮะ ตัวนี้ช่วยมาแล้ว2ครั้งนะครับ <laughs> เอามา ได้เจอกันสักทีนะโปเกมอนพิษแมลง อ๋อพิษแมลงไม่ใช่พืชแมลงด้วยนะ ครับชื่อครับโปเกมอนตัวเมียเอาละครับมาครับ ไปครับ ออกอะไรเอ่ย ออก อูคิวล่าครับโอ้ชื่อนี้แม่ง ไม่ยินตั้งนานเลยไม่ อูคิโอล่าอูคิโอล่าไม่ใช่อูล่า อูคิโอล่าโอเค มาดูครับ ability ก๊อป ability อีกฝ่ายนะฮะ ระเบิดตัวเอง <laughs> Trick Room ดีเลเวล60ด้วยว่ะพร้อมโวเลยเนี่ย โอเคอันดับแรกครับเราจะไปคัดสรรเกี่ยวกับเรื่องท่าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหา ไอเทมที่มีชื่อว่า Sunstone นะครับ Sunstone เนี่ยมันเป็นไอเทมเอาไว้เปลี่ยนร่างให้กับโกคู UI นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะมาตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอเรียนท่าคืนนิดหน่อยก็ต้องคัดแต่ท่าดีๆมาก่อน ไม่รู้ว่าเล่นสายเวทหรือสายกายก็เอามาก่อนแล้วกัน แต่บางตัวมันรู้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะฮะขอใช้เวลาแป๊บนึง
20 minutes later.
โอเค มา ครบแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยยัดเท่าที่ท่าคิดว่าน่าจะดีสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนร่างทั้งหมด2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเอาโกคู UI นะครับ แล้วก็ โอคิโร่เข้านะครับ มาโกคู UI ครับ มาแทน ชิโนบุไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่วน โอคิโร่ก็เอามาแทน เอาแทนยำฉาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้พวกนี้เปลี่ยนร่างนะครับ ให้เปลี่ยนร่างสักพักนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปโปเกจ็อบกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้เลเวลมาสัก 68 69 ราวๆนั้นเธอผมไม่ไหวจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ65 67นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอา Sunstone ก่อนนะครับ ผมไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีเหลือ ไม่น่าจะเก็บมาได้ เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะฮะ มีหรือเปล่า ไม่มีครับ ผมมีแค่ไฟกับ leaf นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ หินก่อนเลย ซึ่งมันจะอยู่ตรง Y area นะครับ มา Sunstone ตรง Dusty Bowl ครับ มันจะอยู่ตรงระหว่าง ด้านใต้ที่มันเป็นหิน2อันน่ะ น่าใช่ นี่แหละ ได้แล้วครับ Sunstone โอเค มา งั้นเราจะมาเปลี่ยนร่างนะครับให้กับโกคู UI นะครับ ตอนนี้ยังเป็นผมดำอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นร่างรางด้วยซ้ำอ่ะ ไปครับ ไปครับ จงตื่นขึ้น เอาละโกคู UI นายเป็นร่างโกคู UI ร่างสมบูรณ์แล้วใช่ไหม ผมขาวเลยออก แบ็กกี้ครับ <laughs> อ๋อเป็นแบ็กกี้ครับโกคู UI ไหน วันนี้ยังไม่เคยเจอเหรอ อ๋อเคยเจอแล้ว1ครั้งครับ ไม่2ครั้งด้วยซ้ำอ่ะ เป็นโปว่าน้ำแข็งนะครับ เรียนท่าโฟตอนได้ มีลำแสงเลยนี่หว่า อู้ พลังโจมตีเวท177เลยเหรอ สูงจังอะ Ability Simple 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 เฮ้ย ผมมี Cotton Guard อยู่ น่าจะมาใช้ได้ นะ มันตีเวทอ่ะเอ้ยดีเลย ผมพกพอดี เพราะว่าไอตัวร่างก่อนมันมี Focus Blast มี Giga Drain แล้วมีอันนึงเป็นท่าอะไร ท่าแอปเปิล งั้นเอา Toxic ออกแล้วกัน โฟตอนน่าจะได้ใช้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเก็บเลเวลนะครับ ให้ อุคิโอร่าแล้วก็ตัวอินุสเกะเนี่ย level up นะครับ เป็นเลเวล61นะครับ มา อย่าดูนี่หน่อยฮะ ดูเก่งเลยว่ะโกคู UI ก็คือ buff อ่ะมันจะได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะฮะ ไหนไหนไหน นี่ไงเล็กมา60เอ๊ะ มันท่าอะไรวะ นี่ อู้ยังหนาเลยว่ะ เบฟเบิร์ด มันจะแตกเองแล้ววะเนี่ย โอ้คิงคิงคิง เดี๋ยวมันท่าอะไรเนี่ย ไฟมืดลองดีกว่ามาโอ้คุณยูไอมา ลองก่อนลองก่อนน้องใหม่น้องใหม่แม่งมารอใครแม่งมารอกับบอลป่า โอ้ หลบได้ครับเยี่ยมมากครับโกคูยูไอนี่หลบแบบ UI เอาละโฟกัสบาร์บองกิหน่อย เบฟเบิร์ดครับ ตอบได้ไหมเนี่ยโอ้โหแรงแรงแรงโอ้คลีนี่ว่ะ เจ็บหน่อยนะเพื่อนโฟกัสบาร์ มานี่พลังบองกิ เรียบร้อยครับ <laughs> ขี้คืนขี้คืน เอาล่ะโอ้ EP คุ้มคุ้มคุ้มเอ้ยเอา UI ขึ้นดีกว่าเดี๋ยวนะ รู้สึกชอบอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ได้มาตั้ง 3,000 เลยอ่ะสู้กับเล็กเมื่อกี้เห็นว่าตรงนี้มีโดราเพามี โซกาเลโอ มีไหมโผล่มาอ่ะนะโซกาเลโอมา EP เยอะป่าวะเนี่ย พวกมอนเทพตำนานนี่กลายเป็นมอนข้างทางที่มี EP เยอะไปแล้วเนี่ย มอนแรงไฟฟ้า เอาชิบหายไม่มีว่ะโฟตอนไหมครับ โอ้โหโอ้ค่าพลังจิต โอ้ยโอ้ยโอ้ยคราวนี้มันมีชาร์จยิงฟรีๆ2 turn นี่แรงแล้วนะ เพราะว่า พลังโจมตีเวทมันไอ้นี่แล้วนะมัน170กว่าเลยนะ อีกทีนึงครับ โอ้ย Fire Blast ใช้ได้นี่ วัดใจเหรอวัดใจเหรอมาดิ <laughs> โคตรเสี่ยงเลยเมื่อกี้โคตรเสี่ยงอะ เอาไปโฟตอน เรียบร้อยครับโซกาเลโอครับ เท่าไหร่ EP อีกนิดเดียวเองค่ะถามว่าทำไมผมจะต้องเคร่งกับการเก็บเลเวลขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ไอ้แมตช์ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสู้กับคาร่าอีก <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ เล็กมันไปไหนวะ เอ้ยบุกบันด้าก็ได้มา อ้าวหายไปแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่เลยนี่ อ่ะคิงได้ไหม โอ้ยเหลือ8เหลือ8ยังไม่แตกยังไม่แตกท่าเหล็กท่าพืชที่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอเค มาเธอหน้ามีแตกแน่นอน โอเค เอาละมาลุ้นกันดีกว่าครับว่า ทั้ง2ตัวนะครับทั้งอูคิวร่าแล้วก็อิโนสุเกะครับจะเป็นตัวอะไรฮะ ขอเป็นร่างท้าแล้วกัน เอาเลยครับอูคิโอล่า เพิ่งมาวันนี้เปลี่ยนวันนี้เลย ออก เดเดเนะ เดเดเนะ เอาละครับ โปเกมอนธาตุไฟฟ้า มันตัดท่า fairy ทิ้งเลยนี่หว่าอันนี้ยังไม่เคยเจอนะฮะเป็นตัวใหม่เลย เอาล่ะมาคนต่อไป คนนี้น่าจะหวังพึ่งได้ครับ ไปครับอิโนสุเกะ ขอเทพๆออก โอ้ ยา พาวเกียร์ เอาละไงอีโวเป็นเทพแล้ว อะไรจะสุ่มดีอย่างเงี้ย มา เริ่มกันที่ก่อนดูนี้ไปก่อนดูนี่ก่อน <laughs> นี่ต้องสรรเสริญเดี๋ยวนะเฮ้ยเราได้นั่นพอดีนี่ของไอ้นั่นให้มาแล้วซันโอฟอ่ะมันใช้ได้นะแต่ว่ามันเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำมังกรแต่ว่าเผาเกียร์ไม่มีแค่น้ำ Ability คอนต้นดาวครับใครตีมาจะโดนลด speed ระยะ stat เหรอ ดูถึกๆนะ พลังโจมตีเฮ้ยนั่นไอ UI ยังสูงกว่าเลยอะ อันนี้มูที่ผมเก็บเอาไว้ครับเดี๋ยวนะ ตีกายภาพ กายภาพเหรอ ถูกแค่ท่าเดียวครับ <laughs> อีก3ท่ามันเวท มันก็ แม่งเลยเสียดายท่าอุตส่าห์มีโอวิวิงอ่ะ มาดูที่เดนเนะฮะ เดเดนเนะ เหมือนพลังโจมตีไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเลือด 287 ครับ เพราะว่าเลือดเยอะมากๆอ่ะ Ability Pure Power พลังโจมตีกายภาพครับ จะเป็น 2 เท่า เฮ้ย เมื่อกี้เรา เขม่นใส่นายเราขอโทษด้วย <laughs> สายกายภาพพอดีฮะ ผมเพราะว่าไอ้นั้นร่างก่อนมันมีท่าดีๆ ก็คือมีพวกนี้ แล้ว speed เท่าไหร่ ผมอุตส่าห์ใส่ Trick Room มา 108เหรอ ไม่อะ เซนคูนี่ต่ำสุดละ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเลเวลกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้แหละ ดูแล้วน่าจะมีอนาคตเข้าโปเกจ็อบนะครับ เพื่อเพิ่มเลเวลนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ใช้เวลานานมากๆครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยครับ น่าจะเลเวลประมาณเกือบๆ70 ได้ นะฮะ งั้นวันนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนร่าง แล้วก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ โกคู UI นะฮะ อุคิโอร่า แล้วก็ อิโนสุเกะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเก่งฮะ เลือดมันเยอะมากเลย 280 โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ และเราไว้เจอกันใหม่ครับ ใน part หน้าครับ part หน้าปะทะกับคาร่าอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เนี่ยน่าจะมีเดนแม็กซ์แล้วนะครับ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ โอเค แล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ